อันนี้ส่งถึงบ้านเพียงแต่คุณสั่งทีเดียวสิบห้าแพ็คสิบห้าแพ็คเนี่ยอยู่สองสามคนเดือนหนึ่งหมด
ครับ สิบห้าแพ็คนี่คืออยู่ในเส้นทางก็จะส่งเป็นเป็นเส้นทางไป
พอดีอะเดือนหนึ่ง ส่งหมดนะครับเดี๋ยวแต่ว่าคุณต้องสั่งล่วงหน้านิดนึงเดี๋ยวเขาจะจัดคิวในการส่ง
อืม ครับอืมครับ
ให้นะครับ คืออาจจะภายในสองวัน
อืม
คุณส่งวันนี้สองวันเขาจะไปส่ง
ครับ
แล้วเขาจะโทรตามเขาจะมีระบบเช็คเลยว่าคุณดื่มน้ำไปแล้วขณะนี้ใกล้จะหมดแล้วเขาจะโทรถามคุณเลย
อ่า
คือคุณอยู่เฉยๆน้ำเต็มตลอดทั้งทั้งปีนะคอยแค่ว่าเขาสั่งไหมเขาจะโทร confirm นิดนึงสั่งไหมสั่งปุ๊บแค่นั้น
ครับ <laughs> ฮะ ครับ อืม
นะเขาจะขนไปตั้งข้างตู้เย็นคุณเสร็จคุณมีหน้าที่แกะแพ็คแล้วเอาใส่ตู้เย็นเท่านั้นนะครับ
ครับ อืมครับก็นี่นอกจากจะสั่งโทรสั่งได้นะครับก็จะมีร้านค้านะฮะร้านที่ระวางจำหน่ายอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็มีร้านตอนนี้นะครับนะครับที่เดอะ รามอินทรานะครับเดอะปาร์คสยามซอยยี่สิบสี่นะครับเท่าทางแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับร้านพี่แต๋วนะครับแล้วก็มาที่
พี่แต๋วรามอินทรานะแถวนั้นใครก็รู้จักนะฮะ
รามอินทรานะครับ อืมครับ <laughs> นะครับมามาร้านป้าดาวนะครับร้านกอพาณิชย์รามอินทราสิบสี่หรือเรียกว่าซอยมายาลามนะครับเข้าจากรามอินทรานะครับอยู่ขวามือตรงข้ามกับร้านชุดแต่งงานนะครับ
ครับ เข้าไปนิดเดียวฮะรามอินทราสิบสี่หรือท้ายซอยมายาล
ครับ
นะเกือบจะออกรามอินทราอยู่
ครับมาที่ร้านพี่ทันชนกนะครับสวนสยามนะครับเสรีไทย
นะครับ
แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะฮะเลี้ยวขวาซอยแรกนะครับร้านอยู่กลางซอยนะครับ
ครับร้านร้านอาหารเจฮะของอาจารย์เอร่มเกล้าซอยห้าครับ
อืมนะครับแล้วก็ร้านอ่างทองนะฮะตลาดอินทราลักษ์นะครับซอยนวมินทร์เจ็ดสิบห้าฮะ
ป้าหลองฮะตลาดสตรีวิทย์เข้าไปในตลาดสตรีวิทย์สองเนี่ยเข้าไปตรงตรงหน้าห้องน้ำนะฮะร้านของป้าหลองจะวางอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับแล้วก็ร้านชื่อร้านน้องกิฟต์นะครับเลขที่ หนึ่งสามเก้าทับเจ็ดหกนะครับหมู่บ้านบดินทร์สี่คูบอนซอยยี่สิบเจ็ดนะครับ
อ่ะเอาแค่นี้ก่อนฮะ
ได้ฮะอ่ะ
เดี๋ยวที่เหลือเอาไว้พรุ่งนี้บ้าง
นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส เนี่ยย้ำนิดนึงครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันนะครับทางโฟร์ Channel เองนะครับมีรางวัลนะครับสมนาคุณนะครับมีการสุ่มนะครับในสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้นะครับลุ้นรับ iPad mini หนึ่งเครื่องนะครับทุก เอส เอ็ม เอส นะครับทุกรายการของโฟร์ Channel นะครับนะก็ส่งเข้ามาลุ้นกันนะครับส่งเข้ามานะครับหนึ่งรายการนะครับสิ้นเดือนนี้จับแจกนะครับหนึ่งรางวัลนะครับขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส นะครับทั้งให้กำลังใจทั้งติชมส่งมาได้ครับผู้ดำเนินรายการเองไม่ได้ดูสดตอนนี้แต่ว่าก็เป็นมอนิเตอร์ตอนออกอากาศเช่นกันขอบคุณทุก คำติชมก็แล้วกันนะครับ
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดประเด็นเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยในมุมที่มันเห็นแย้งกับอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะมี feedback กลับนะครับเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ เราเราเป็นประชาธิปไตยนะผมว่าจริงๆเรามองในมุม
ครับ
ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ
อืม
หรือเราเราต้องมีสิทธิวิจารณ์นะ
ครับวิจารณ์ได้ถูกต้อง
ถูกไหม ในเมื่อเราเองก็ต่อต้านกฎหมายห้ามวิจารณ์
อืม
แต่นี้เราเราจะวิจารณ์กันเองไม่ได้
ใช่
นะครับแล้วใครจะได้ประโยชน์
อืม
ประชาชนนะฮะหรือไงนะครับท่านผู้ชมทางบ้านฟังไว้ก็เป็นมุมมองทั้งสองด้าน
อืม
นะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราจะต้องการประชาธิปไตยเราต้องปรับสังคมเราเป็นประชาธิปไตยก่อนเริ่มต้นที่ท่านอ่ะตัวท่านเองก่อน
อืม ครับ
ให้ท่านเป็นประชาธิปไตยก่อนครอบครัวเป็นประชาธิปไตยก่อน
ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นหมู่บ้านตำบลจังหวัดก็จะเป็นประชาธิปไตยตามมานะครับเรียงลำดับไปอย่างนั้น
อืม ครับอย่าอย่าเสียแรงตาสว่างนะฮะ ตาสว่างแล้วเห็นศัตรูคู่คาดหมด
เห็นคนอื่นหมดเห็น
แต่ตัวเองไม่มองต้องมองด้วยนะครับเอ้าใช่ครับรู้
ไม่เห็น รู้เขาต้องรู้เรานะครับอ้าว โอเคครับ
เข้าประเด็นครับประเด็นต่อ
ตอนนี้รู้เขารู้เราเอามาดูนี้กันหน่อยรายการเราจะวิจารณ์กันบางทีบางเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับความรู้สึก
อืม ครับ
ที่คุ้นเคยแต่ผมบอกว่าคุณอยากจะสู้กับอำมาตย์เนี่ยคุณต้องต้องลบล้างวัฒนธรรมอำมาตย์ออกไปให้หมดอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องเปลี่ยนสังคมเป็นประชาธิปไตยต้องรู้จักวิธีคิด
ครับ อืม ครับ
นะและประชาธิปไตยนี่สำคัญที่สุดคือเสรีภาพครับ
อืม
คุณอย่ายอมให้ใครมาแตะต้องเสรีภาพคุณเด็ดขาดนะฮะ
คุณต้องมีความคิดบางอย่างซึ่งป้องกันสิทธิและเสรีภาพของคุณได้ใช่ไหมมีแนวความคิดไม่ใช่ว่าเขาว่าอะไรก็ว่าตามกันแล้วสุดท้ายมันไปไปล็อกอำนาจและเสรีภาพของคุณเองโดยปริยาย
ครับ ใช่ ใช่ คุณต้องมีหลักการของคุณเองเป็นตัวของคุณเอง
อืมครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ว่าประเทศชาติเขาตัดสินยังไงหลักการอาจจะไม่เหมือนกันเลยทั้งประเทศแต่สุดท้ายเขาใช้เสียงส่วนใหญ่
ใช่ เสียงส่วนใหญ่ถูกต้องครับ
ในการตัดสิน
อันนั้นก็คือประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องเป็นตัวของตัวเองนะเพื่อจะได้มุมมองที่แตกต่างตรงนี้มาประกอบกันนะในที่สุดพอหลายๆคนหลายๆหัวหลายๆมุมมองเนี่ยพอรวมกันเนี่ยมันจะลดข้ออ่อนด้อยลงนะ
อืม ใช่
และเนี่ยคือหนทางที่ประเทศเจริญ
ครับ
ในที่สุดต่างคนต่างช่วยกันคิดเนี่ยมันจะทำให้เกิด สิ่งที่ดีที่สุดขึ้นมานะครับทีนี้เรากำลังจะพูดถึงประเด็นเมื่อวานนี้นะก็เป็นวันพระใหญ่
อืมครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นวันเขาเรียกอะไรวันเวียนเทียน
วันวิสาขบูชา
วิสาขบูชาซึ่ง
ครับ
ซึ่งดีทีเดียวนะฮะซึ่งตอนนี้คนพุทธเนี่ยค่อนข้างจะตื่นตัวเรื่องที่เกี่ยวกับ ศาสนามากขึ้นคนคนเนี่ยไปหาศาสนามากขึ้น
ครับ
นะโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยคนไปเวียนเทียนกันเยอะเลย นะคนไทยไปเวียนเทียนกันเยอะ
ครับ
แต่ทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะพูดถึงเมื่อวานนี้ก็มีการงดขายเหล้าขายสุรา
ประกาศอย่างเป็นทางการ
อืม
งดจำหน่ายทั่วประเทศ
การไม่ดื่มสุราเป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
แต่การไปห้ามเขาไม่ให้ขายเหล้าเนี่ยผมถือว่ารบกวนเสรีภาพ
อืม
ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ค้าขาย
ครับจริงๆมันน่าแค่ขอความร่วมมือไหม
ใช่ครับ
นะ
แล้วเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องศรัทธา
อืม
ไปออกกฎหมายได้ยังไงฮะ
บังคับให้ให้ศรัทธาเนี่ยไม่ได้คุณต้องศรัทธาด้วยใจคุณเองอ่าครับ
ไม่ได้ฮะ ถูกไหมฮะ แล้วเป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนา
ครับ
ผมพูดคำนี้ปุ๊บคุณบิ๊กบับจะนึกถึงรัฐธรรมนูญทันทีฮะ
เออใช่
ถูกไหมฮะเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยข้อแรกๆอย่างข้อสี่เนี่ย
ครับ อืม
ชัดๆเลยว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่
อืม
นะฮะ นะครับ
อืม
ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่
ครับ
อันนี้คือข้อสี่เลยชัดๆแต่สุดท้ายเนี่ยไอการปฏิเสธการมีกฎหมายห้ามขายเหล้าขายสุราเนี่ยไม่ว่าจะวันไหนฮะ
อืม ครับ
มันไปละเมิดรัฐธรรมนูญเต็มๆเลยฮะ
ใช่ฮะ
หมวดเนี้ย
สะท้อนอย่างหนึ่งคุณโดงถ้าพูดถึงศาสนาพุทธซึ่งวันวิสาขบูชาถูกไหมฮะมันเป็นของวันสำคัญของศาสนาพุทธ
ครับ
คุณโด่งกำลังจะตั้งโจทย์ว่าถ้าเกิดคนศาสนาคริสต์เขาจะซื้อเหล้าเนี่ย เฮ้ย
เขาต้องโดนห้ามไปด้วย
เออเขาโดนห้ามไปด้วย
โดยใช้กติกาสนับศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธอืม
ถูกไหมฮะเขาคงจะอึดอัดใจเหมือนกันนะ
ไอ้นี้อันนี้ที่คุยเนี่ยไม่ใช่บรรทัดฐานว่าดื่มเหล้าดีหรือไม่ดีไม่ใช่นะฮะกำลังให้ความคิดว่า
กำลังพูดเรื่องเสร็จ ผมกำลังพูดเรื่องกฎหมายฉบับนี้
เออ
นะฮะ
ครับ นะมันก็กลายเป็น
ทำทำไมผมพูดเพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองวันที่สามสิบ
สองพัน
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
โดยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกกฎหมายอะไรมาเนี่ย
คือคือถ้าคุณออกกฎหมายที่มันกระทบกระเทือนประชาชนขนาดนี้เนี่ยนะคุณไปลดลิดรอนเสรีภาพเขาขนาดนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือประชามติ
อืม เออใช่ฮะ
คุณจะออกแบบนี้ได้คุณต้องมีประชามติ
คุณเคยไปฟังประชาชนเขาคุยกันไหมเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะอ้าวถึงไม่ประชามติคุณก็ควรจะผ่านสภาเพราะถือว่าสสเป็นตัวแทนของประชาชนในสภาแต่สิ่งที่นายอภิสิทธิ์ทำคืออะไรฮะปีห้าสอง
อืม ครับ อืม
นายอภิสิทธิ์ออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ย งดการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันพระใหญ่สี่วันวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเนี่ย
อืม
เป็นการออกกฎหมายโดยไม่ผ่าน สภา
อืม
ออกเป็นพรก
พลกรเลย
คือใช้คณะรัฐมนตรีประกาศเป็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
อืมเห็นไหมครับว่าเกิดเขาออกกฎหมายเรื่อง นี่นะสุรานะเป็นสิ่งอบายมุขอ่ะ
ครับ
ต่อต้านอบายมุขรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกพลกรนี่ก็กลายเป็นเทพเลยไปกลายเป็นคนดีเพราะว่าเฮ้ยกูต่อต้านอบายมุข
ใช่ อ่าลองรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกพรกให้คุณทักษิณกลับบ้านบ้างเนี่ย
อืมเจ้าพ่อเจ้าแม่ลงเหล้าอาละวาดตายเลย
คุณจะบอกว่าโอ้ยอะไรอย่างนั้นนะฮะ
เออคุณไปริดรอนประชาชนศาสนาอื่นได้อย่างไร
อ่านะฮะ ก็
อืม
ที่นายอภิสิทธิ์ทำเนี่ยมันทำให้เกิดการลิดรอนเสรีภาพอย่างรุนแรงแล้วผมบอกกฎหมายฉบับนี้ยังอยู่ได้ไงเนี่ย
อืม
ขัดรัฐธรรมนูญเต็มๆอย่างที่คุณวิภาพูดเมื่อกี้ประเด็นหลักๆคือเรื่องศาสนาคุณวิภา
ครับ ศาสนาอืม
อันนี้อันตรายมากเลยนายอภิสิทธิ์ทำอะไรอ่ะ
ครับ
คุณกำลังสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นระหว่างคนที่นับถือศาสนาต่างๆใช่ไหม
อืม
คุณว่าผมว่าเมื่อวานนี้คนที่เป็นคริสต์เองหรือศาสนาลัทธิอื่นเองก็ตามเนี่ยนะฮะ
เออที่เขาไม่ได้ฝักใฝ่ทางนี้
เออหรืออาจจะมีบางลัทธิต้องบูชาเหล้า
อืม
กับลัทธินี่มันไม่ได้หมายความเป็นศาสนาอย่างเดียวนะบางลัทธินี่ก่อนต้องบูชาเหล้าก็เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาเนี่ย
ครับอืม
พรุ่งเมื่อวานนี้เขาซื้อเหล้าไม่ได้เนี่ยคุณกำลังละเมิดสิทธิ ว่าด้วยการนับถือศาสนาในมาตราสามสิบเจ็ดของรัฐธรรมนูญนะ
ครับอืม
ซึ่งกล่าวไว้ว่าเสรีภาพโดยสมบูรณ์บอกว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนานิกายศาสนาหรือลัทธินิยมทางศาสนาแบบใดก็ได้
อืม
มิให้รัฐทำการใดๆอันเป็นการลิดรอนสิทธิเสียประโยชน์อัน ควรมีควรได้ในเรื่องของศาสนา
อืม อืม
นี่บัญบัญจะบัญญัติบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนมาตราสามสิบเจ็ด
ครับ
ไปที่มาตราสามสิบ วรรคสามของรัฐธรรมนูญก็ยังบัญญัติไว้ชัดเจนว่าการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม
อืม
เพราะเหตุผลแห่งความแตกต่างในเรื่องกำเนิด
อืม
เชื้อชาติศาสนาเพศอายุความพิการต่างๆเหล่านี้ทำไม่ได้
ศาสนา น่ะ นั่นเห็นไหมฮะ
นี่คุณ
นี่ก็มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง
คุณกำลังบังคับนี่นายอภิสิทธิ์ทำ
ออกกฎหมายเนี่ยไปแย้งครับตัวตัวรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ถูกฮะซึ่งจริงๆมันต้องเป็นกฎหมายที่โมฆะ
อ่าไปแย้ง อืม
เมื่อวานนี้ผมบอกอยากยุเลยใครขายเราขายตำรวจจับให้ขึ้นศาลแล้วก็เอาตรงนี้มาสู้กันเลย
เดี๋ยวขึ้นศาลอะไรฮะ
ขึ้นศาล
อย่าไปเชื่อน้ำน้ำมนต์ของ คณะตุลาการชุดนี้นะ
ศาล อ๋อตลกเหรอ
เออ
ถ้าขึ้นศาลอาญาศาลศาลแพ่งเนี่ยผมว่ายังพึ่งได้นะทุกวันนี้นะ
ครับ อืม
นะฮะบางประเด็น
มุมกลับเอาคุณโดงพูดถึงการดื่มสุราในวันพระที่ห้ามถ้าเกิดพี่น้องมุสลิมเขาจะโวยเฮ้ยประเทศไทยไม่น่าจะมีการขายสุราเลยเพราะว่า
อืม
พี่น้องมุสลิมเราต่อต้าน
ใช่
น้ำน้ำเมาไม่ให้มีเราจะว่าไง
อ่า แล้วจะว่าไงแล้วจะว่าไงอ่านะฮะ
เออเพราะประเทศไทยยังไม่ได้บอกครับว่าศาสนาใดเป็นศาสนาประจำชาติไม่มีหลักอันไหนประกาศเลย
หลายคนพูดถึงเรื่องจารีตขึ้นมา
ครับ
เพราะผมโพสต์อันนี้เป็นหน้า เฟซบุ๊ก ก็พูดจารีตขึ้นมา
อืม ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมไปดูก่อนว่ากฎหมายที่เป็นจารีตเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ในประเทศไหนเป็นหลัก
ประเทศไหนไปแล้ว
อย่างซาอุดีอาระเบียเงี้ย
อ๋อ ครับ
ที่เขามีกฎหมายห้ามดื่มเหล้าห้ามนั่นห้ามนี่เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
อันนี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นไปได้เพราะประเทศเขาปกครองด้วยระบอบอะไรฮะเผด็จการกษัตริย์ครับ
เผด็จการชัดๆอืม
อย่างอย่างเงี้ยคุณไปออกอย่างนี้ได้นายอภิสิทธิ์ครับออกกฎหมายอย่างนี้ได้ในประเทศเกาหลีเหนือ
ครับ
คุณทำได้ครับ
อืม
แต่ถ้าประเทศไทยประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ย กฎหมายเขามีไว้เพื่อคุ้มครองเสรีภาพ
อืม
คุ้มครองสิทธิ
ครับ
หมายความว่ากฎหมายต้องออกมาสมมติว่าบิ๊กบัฟจะมาละเมิดสิทธิผมต้องออกกฎหมายมาคุ้มครองสิทธิผมไว้
อ่าใช่
แต่ไม่ใช่ไปลิดรอนสิทธิ์
อืม
เช่นอยู่ๆบิ๊กบัฟห้ามใส่เสื้อลายสก๊อต
อืม
อันนี้ลิดรอนสิทธิ์
ริดรอนสิทธิ์ใช่
บิ๊กบัฟห้ามหน้าตาแบบนี้ <laughs> ลิดรอนสิทธิ์
เออ ไม่ได้สิใช่ไหมริดรอนสิทธิ์ผมเกิน
เป็นต้นอย่างนี้ หรือว่า ห้ามอ้วนอย่างนี้
เออโอ้โห
หรือห้ามกินข้าวไข่เจียวหรือห้ามกินเหล้า
โอ้ยตายตายเลย
หรือห้ามขายเหล้า
นั่น อืม
แต่ถ้าคุณไปขายแล้วมันเกิดว่ามีผลกระทบต่อประชาชนส่วนรวมเช่นยาเสพติด
เออ
อย่างรุนแรงอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะเขาก็ต้องออกกฎหมายห้ามมาเพราะมันไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขา
อืม
แต่กฎหมายในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมพูดเลยท่านผู้ชม เอาหลักตรงนี้ไปคิดและไปตีความได้หมดเลยเพราะกฎหมายในระบอบประชาธิปไตยเขาว่าด้วยเรื่องเสรีภาพว่าด้วยการปกป้องเสรีภาพแต่กฎหมายในระบอบเผด็จการ
ครับ อืม อืม
มีไว้เพื่อปกป้องอำนาจตัวเองครับ
เออ อะไรที่เถียงกันเนี่ยนะไม่ใช่เราสนับสนุนการดื่มเหล้านะครับไม่ใช่
ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ กำลังจะพูดเรื่องเสรีภาพเรา
นะเราเราเรื่องเสรีภาพ
ต้องตีให้แตก
เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ย ไอ้คนจัดรายการสองคนนี้มันอยู่โรงเหล้าเลยไม่ใช่ครับผมเองไม่ไม่นิยมเลยไม่ไม่นั่นเลย
วันวันเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ดื่มอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นยังไงก็ไม่ดื่มเมื่อวานนี้ถึงคุณจะห้ามไม่ห้ามเราก็ไม่ดื่มอยู่แล้วครับ
ครับ อืม ครับ
เป็น
มันมันเป็นปู่ฉาที่เราตั้งเรื่องมาคุยนะฮะเกิดให้ให้มันชัดอะเวลาเราเถียงกันนะฮะเอาเอาตั้งประเด็นให้มันชัด
ใช่ไหมฮะ นอกจากเรื่องศาสนาแล้วมาตราสามสิบวรรคสามของรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณก็ยังไปละเมิดอีกฮะ
อืม อืม
คือเป็นเรื่องของการสิทธิในการเสรีภาพในการโอ้โทษนะ มาตราสี่สิบสาม
สี่สิบสามฮะ
นะฮะเป็นสิทธิเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือประกอบอาชีพ
อืม
และการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม
ครับ
ในเมื่อคุณบอกว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระทบสิทธิเสรีภาพคนอื่นการขายเหล้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม
แต่นี่คุณออกกฎหมายมาบังคับคุณคุณอภิสิทธิ์
อืม
คุณบอกว่าคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นอะไรฮะ ผู้นำทางด้านประชาธิปไตยแต่ด้วยวิธีการคิดโดยการออกจดหมายฉบับนี้
อืม
มันฟ้องให้เห็นเลยว่าคุณมีสมองเป็นเผด็จการนะสินะฮะผมบอกอย่างนี้เลย
ครับ นี่ถ้าเกิดเราเทียบกันระหว่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรายการเราเนี่ยอภิสิทธิ์นี่ออกกฎหมายนั้นดูดูดูเท่เลยนะเราคุยเรื่องเนี้ยเราดูแย่เลยนะ
เราเราต้องให้ทันนะฮะต้องให้ทันอมาตย์นะครับ
อืม ครับ
เราไม่ใช่ไปเราไปต่อต้านอมาตย์แล้วก็ไปนั่งไหว้วนเวียนอยู่ในกฎในกฎกติกาอมาตย์ซึ่งเนี่ยมันเนียนมากคุณเห็นไหม
เออ เออ ครับ
มันเนียนมากเลยมันออกกฎหมายแบบนี้มาเราก็รู้สึกว่าเนี่ยอมาตย์เขาใช้วิธีนี้นะครับ
อืม อืม
เอาความดีขึ้นมาจนไม่มีใครกล้าเถียง
อืม
อย่างที่ผมบอกอย่างคุณทักษิณจะเปิดบ่อนบนบนดินเนี่ย
เออ
เห็นไหมพอกล้าพูดขึ้นมาปั๊บโอ้โหใครจะไปสู้
มันเอามันเอาเรื่องศีลธรรมเอาเรื่อง
มันเป็นเรื่องความดีมันไม่ใช่เรื่องความจริง
ครับ
เข้าใจไหมมันเป็นเรื่องคืออย่าง อย่างเนี้ยกลไกคุณใครจะเปิดบ่อนเสรีในประเทศนี้เนี่ย
อืม
ผมบอกว่าพูดยาก
ใช่พูดไม่ได้แหละพูดแล้ว
อามาตย์ไม่ให้ทำ
พูดพูดแล้วซวยเลยพูดแล้วเป็นคุณคุณคุณเป็นโจรทันทีแหละถ้าพูด
เออมันไม่ให้ทำ เพราะอะไรฮะเพราะมัน
เป็นอบายมุข
มัน มันคุมซะเองใต้ดินน่ะ
เออ อ๋อ <laughs> อามาตย์นี่เอาหน้ากากคนดีใส่เพราะว่าผลประโยชน์
เพราะความระยำมันอยู่ข้างใต้
ใช่ไหมกำลังจะบอก อ๋อ
ก็มันคุมอยู่
อืม
เพราะฉะนั้น